จ๊ะเอ๋ หลังจากวัวออกลูก อาหาร ที่ เอ่อ แสนเอร็ดอร่อยของเราเนาะ ก็คือน่องวัวจ้า โอ๊ย ท่าจนว่าฮอดค่ำฮอดแลงเลยนี่พี่น้อง ในที่สุดเราก็ได้กินแล้ว ของแท้ นี่ล่ะของแท้ แม่นบ่อ้าย แซ่บแท้แท้
แม่น เออ
เออ
ร้อนๆเลยพี่น้อง
เบิ่งหน้า เบิ่งหน้าผู้เฮ็ดให้กิน แซ่บเดะนี่ ผู้
น้องงัวน้องงัว
ผู้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
น้องงัวกับน้องเมียเขาว่า เขาเรียกเอา
โอ๊ย พุงจ๊ากเลยอ้าย
เขาเรียกเอาน้องงัวเด้
เออ มันแซ่บกว่า
แม่น
กินกับข้าวก็ได้ หั่นหั่นจ้า หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ นี่นี่นี่พอดีคำ กำลังทำน้ำซุปรออยู่ เดี๋ยวเราสิเอาไปเฮ็ด ไปลงในหม้อน้ำซุปอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็สิเอาไปลงหม้อเนาะอ้ายเนาะ ไปค่ะ ตามติดชีวิตพ่อครัว เอาจ้ะ หลังจากน้ำซุปเราพร้อมแล้ว ลงไปเลยค่ะ
ลงแป๊บเดียวก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยมันสุกแล้ว
เออ เพราะว่าน้ำ น้ำมันก็เดือดรอเนาะ น่องวัวเราก็สุกแล้ว อ่านี่
ซิม
อ้ายเตี้ยเพิ่นก็สิชิมก่อนเนาะ ก่อนที่เรา
ซิมซิมรสก่อนว่ามันพอดีบ่
เออ ก่อนเราสิได้เอา เอา เอาผักลง สุดยอด
ขาดทุกอย่าง
ฮะ ขาดทุกอย่าง
สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ
สิให้นั่งเล่นห้อง อะไรอะถ่ายคลิปแล้วเหรอ
อะ รับรองรอบนี้สุดยอด ผงนัวลงไป
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
แต่ว่าที่แน่แน่แซ่บแน่นอน
เดี๋ยว
เป็นจั่งใดล่ะอ้าย
ให้เดือดจักหน่อยก่อน
รออีกจักหน่อยก่อนบ่
นิดนึง
นี่เริ่มเดือดแล้วค่ะ อา
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องผักลงผักลงกับปรุงเท่านั้นตัว ของแซ่บแต่ว่าพริกนั่นเราสิใส่ทีหลังเนาะพี่น้องเนาะเราใส่พริกป่น
ของแซ่บ ผู้เฒ่าผู้แก่เรากินนำกันได้ เราอย่าฟ้าวใส่
ผู้ ถ้วยผู้เฒ่าก็ใส่พริกน้อยเอาแล้วแต่แล้วแต่เพิ่น
เออ แล้วเพิ่นมัก
อา
ต้องปรุงรสชาติกลางกลางไว้ สำเร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยพี่น้อง
เตรียมตัวเดี๋ยวไปเสิร์ฟจ้า
เชิญรับประทาน
อ้าว กำลังปรุง
ใส่พริกใส่ข้าวคั่วไป
อา ลงถ้วยตามใจชอบ อันนี้ตักออกมาจากหม้อก็คือเรื่อง เรื่องการปรุงตามใจชอบเนาะค่ะเนาะ เราก็กำลังเตรียมตัวสิกินข้าวพู้น มีแกงเห็ดนำเดะ แกงเห็ดจ้า นี่ก็ส้มตำถาดใหญ่เรา เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ได้เวลาล้อมวงกินข้าวแล้ว ตาต้าขยับเข้ามา
สมาชิกมายังมาบ่ทันครบ
แต่ว่าทางนี้รอบ่ไหว
แต่ กินถ่าดีกว่าถ่ากินเอามาพี่น้อง
สดค่ะสด
น้องงัวแซ่บกว่าน้องเมียก็แม่นน้องงัวล่ะเขาว่า
แซ่บคัก